เรามาดู 4 ความลับในการอัพเสน่ห์ของนักกีฬา คุณเชื่อไหมว่าเสน่ห์ของนักกีฬาเนี่ยที่จริงมันไม่ต้องไปหาซื้อจากที่ไหน เสน่ห์ของนักกีฬามีอยู่ในตัวนักกีฬา และอะไรบ้างล่ะ ที่มันเป็นเสน่ห์ของนักกีฬา คุณเชื่อไหมว่า นักกีฬาทุกคนมีเสน่ห์อยู่ในตัว แต่วันนี้คุณจะมองเห็นเสน่ห์ของตัวเองไหม ถ้าคุณมองเห็น คุณก็จะสามารถอัพเสน่ห์คือทำให้เสน่ห์มันมีคุณค่ามากขึ้น คุณจะรู้ได้อย่างไรว่าตัวเองมีเสน่ห์หรือเปล่า ความสามารถ จากการฝึกซ้อม ความสามารถจากการแข่งขัน ก็เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ของนักกีฬา หรือ ใบหน้าหรือในเรื่องของรูปร่างของนักกีฬา ก็เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ของนักกีฬา และผลงานจากการแข่งขัน ก็เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ของนักกีฬา เห็นไหมคะว่า เสน่ห์ของนักกีฬามันมีติดตัวกับนักกีฬาทุกคน แต่วันนี้นักกีฬาคนไหนยังมองไม่เห็นของตัวเอง ลองดูซิว่า4ความลับนี้จะช่วยคุณได้ไหม ข้อแรกเลยคือ นักกีฬาคนนั้นจะต้องมีความมั่นใจในตัวเอง อะไรที่มันมีความมั่นใจเนี่ยนักกีฬาก็จะแสดงศักยภาพในเวทีของการฝึกซ้อม และในเวทีของการแข่งขันได้อย่างเต็มที่ คุณเห็นไหมว่า แล้วตรงนี้ค่ะ มันจะทำให้ ผู้ชมเนี่ยเขามองเห็นเสน่ห์ของคุณว่าคุณทำจริง คุณฝึกซ้อมจริง และคุณเนี่ยทำดีจริงๆ เราทำสิ่งนี้จากความมั่นใจของตัวเรา แต่วันนี้คุณจะต้อง ฝึกฝนฝึกซ้อมทักษะเหล่านี้ จนให้คุณเกิดมั่นใจมากยิ่งขึ้น มาความลับข้อที่2 เมื่อเรามีความมั่นใจแล้ว สิ่งอะไรก็ตามถ้าเรามีความมั่นใจมันจะเกิดพลังความคิดแห่งการเป็นไปได้ ข้อที่2คือคุณจะต้องมีการจิตที่คิดบวก มีคิดแห่งการเป็นไปได้ และมันจะเสริม ความมั่นใจของคุณเพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้น นี้แหละมันจะทำให้ความลับของการอัพเสน่ห์ของนักกีฬามาจากความคิดของคุณว่ามันเป็นไปได้ และมันก็จะทำให้คุณทำให้ได้นั่นเอง ความลับข้อที่3คือ สิ่งที่เราเป็นนักกีฬาเราเหมือน เป็นต้นแบบหรือไอดอลของหลายๆคนอาจจะเป็นเด็กเยาวชนที่ชื่นชอบหรือเห็นเราเล่นดีแล้วแสดงศักยภาพดีแล้ว มีความมั่นใจดีแล้ว และมีความคิดที่เป็นบวกแล้ว เขาก็อยากจะ เลียนแบบ เขาก็อยากจะชื่นชม และเขาก็อยากจะทำให้คุณเนี่ย เป็นไอดอลของเขา คุณจะต้องมีนิสัยที่อ่อนน้อมถ่อมตน มีนิสัยหรือมารยาทที่ดี หมายความว่า มารยาทที่ดีต่อโค้ชที่สอนเราเป็นครูของเรา มารยาทที่ดีต่อกรรมการที่เขาคอยตัดสินการแข่งขัน มารยาทที่ดีต่อคู่แข่งที่เขาทำให้เรามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง วันนี้ถ้าคุณไม่มีคู่แข่ง คุณก็จะย่ำอยู่ที่เดิม และมารยาทที่ดีอ่อนน้อมถ่อมตนต่อพ่อแม่ผู้ปกครอง หรือใครก็ตามที่เกี่ยวข้องกับเรา และนี่แหละคือเสน่ห์ข้อหนึ่งที่คุณอย่ามองข้าม ข้อสุดท้ายค่ะ ง่ายมาก เสน่ห์นี้คือรอยยิ้ม character ของนักกีฬา ที่คุณยิ้มให้ตัวเอง ยิ้มให้กับคู่แข่ง ยิ้มให้กับทุกสถานการณ์ นี่แหละคือสิ่งที่ความสุขของการเป็นนักกีฬา 4 ความลับนี้ มันจะช่วยอัพเสน่ห์ของเพื่อนๆนักกีฬาทุกคน และลองปรับใช้ อย่าเชื่อในสิ่งที่วาพูด เอาสิ่งที่วาพูดไปทดลองทำทดลองใช้เห็นผลลัพธ์แล้ว ค่อยตามกันต่อไป ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ที่ YouTube Channel drvow Sport Expert แล้วพบกันใหม่